สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่องอัน เห็นคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ใน TikTok นะคะ TikTok มาคอมเมนต์ว่า เกี่ยวริมไว้เกี่ยวทีหลังเพิ่นว่า เกี่ยวริมไว้เกี่ยวทีหลัง อันนี้ก็มันก็ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะเกี่ยวนะคะ เพราะว่าสำหรับทีมงานของเราก็จะเกี่ยวริมก่อน เกี่ยวริมก่อนเพื่อที่จะให้คนงานเกี่ยวริมเนี่ยเกี่ยวเสร็จก่อน แล้วก็ให้ไปขุดคะนาแล้วก็เกี่ยวเปิดก่อนนะคะ เกี่ยวเปิดอันทางลงก่อน ในคอมเมนต์ก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะคะ ก็มันไม่มีสูตรตายตัวไม่มีครูบาอาจารย์นะคะ มีแต่ไร่นาเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เรื่องแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ก็แล้วแต่ทีมงานเอาที่เราสะดวกนะคะ ไม่ใช่มาดราม่ากันนะคะ ว่าเราที่ทำไมเกี่ยวริมก่อนมันบ่เหยียบเขาบ่จังสัตว์จังสี่นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่คนขับเขาจะขับยังไงนะคะ เอาที่เราสะดวกนะคะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่มีอะไรล่ะเขาจะพูดยังไง ก็แล้วแต่นะคะ ไม่มีครูบาอาจารย์กำหนดมาว่ากำหนดตายตัวนะคะ ว่าจะทำยังไง เราก็ทำตามสถานการณ์ทำตามหน้างานเลยนะคะ หน้างานเป็นยังไงเราก็เลือกทำตามสถานการณ์เลย มันเป็นยังไงนะคะ คือตอนนี้เราก็เกี่ยวริมเสร็จแล้วเขาเกี่ยวได้รอบสองรอบ เราก็เกี่ยวริมเสร็จแล้วนะคะ เกี่ยวริมเสร็จแล้วเราก็น่าจะไปขุดคะนาแล้วก็เปิดเกี่ยวเปิดหัวงานให้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ถ้าไม่มีพวกคุณพวกเราก็คงไม่มีวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามรับชมทั้ง3ช่องทางนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาพัฒนาและปรับปรุงใช้ต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้บริการเราด้วยนะคะ ที่เรียกใช้บริการเราเราก็จะบริการเต็มที่นะคะ บริการทุกระดับประทับใจนะคะ นี่แหละค่ะ บางคนก็ว่า บางเจ้านาเขาก็ว่าขับเร็วขับแบบนั้นแบบนี้เราก็ไม่สนใจนะคะ ก็น้อมรับคำติชมนะคะ เราก็จะนำมาปรับใช้กันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์แล้วก็จะนำมาปรับกันปรับใช้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เรียกใช้บริการทีมงานของเรา มันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ จะอันเกี่ยวริมหรือเกี่ยวกลางก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเพิ่นหายพี่น้อง ยืนถ่ายหลายเพิ่นหาย ไปอันเปิดหัวงานให้เพิ่นก่อน เกี่ยวเปิดคูคันนาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย